โอ้ยคำสั่งนี้กำลังจะเกินเวลาแล้ว ดูสิของฉัน เหมียนเหมียนทำไมเธอถึงร้องไห้ มีเด็กคนหนึ่งตกน้ำ รีบไปช่วยเขาสิ ช่วยด้วย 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 เธอไม่เป็นอะไรใช่ไหม ไม่เป็นอะไรใช่ไหม ขอบคุณจริงๆ เงินนี้เธอต้องเก็บไว้นะ ไม่ต้องหรอก ขอบคุณจริงๆ ไปกันเถอะ โอ้ย เหมียนเหมียน เธอช่างเป็นดาวนำโชคของฉันจริงๆ2 วันที่ผ่านมาเพิ่งจะเป็นเจ้าของคำสั่ง นี่ก็มาเป็นรายได้เสริมอีกแล้ว แน่นอนอยู่แล้ว ไปซื้อของเล่นนมเสื้อผ้าให้เต็มที่เลย คำสั่งของเธอกำลังจะเกินเวลา ส่งคำสั่งนี้ให้เสร็จก่อนนะ ทำไมเป็นพวกเขาล่ะ ได้ยินข่าวหรือยัง บ้านของเหอหอเฉินล้มละลายแล้ว ตอนนี้ชีวิตแย่มาก เมื่อก่อนมักจะทำตัวเหนือกว่าพวกเรา แห่น่าสมควร เหอเฮาเฉินแย่งฉันไป ผู้หญิงที่รัก หวังว่าฉันจะไม่เจอเขา อาหารของคุณ รอสักครู่นะ ถ้าเธอไม่ให้ตะเกียบฉันจะกินยังไง เหอเฮาเฉินจริงๆเลยนะ โอ้ นี่ไม่ใช่คุณชายตระกูลถังเหรอ ทำไมถึงมาส่งอาหารล่ะ นี่มันทำให้ฉันหัวเราะจนฟันหลุดเลย ข้าพเจ้าได้เงินด้วยความสามารถของตัวเอง เจ้าขำอะไรนักหนา การส่งอาหารนี่ได้เงินช้ามาก เจ้าไม่ใช่หนึ่งในสี่หนุ่มหล่อที่ปีนังเหรอ อย่าเปลืองหน้าตานี้นะ ข้ารู้จักผู้หญิงรวยหลายคน ต้องการให้ข้าแนะนำให้หน่อยไหมอะข้าทนเจ้ามานานแล้วอะ แม่งเอ๋ย ข้าจะฆ่าเจ้า ห้ามรังแกพ่อของข้าอะอะ เจ้าทำร้ายตัวเองทำไม ข้าก็ไม่รู้เหมือนกัน ข้าควบคุมตัวเองไม่ได้ หยุดเขา อุ้ยหลายวันนี้ยังไม่ได้กินอิ่มเลย พลังเวทหมดอีกแล้ว ข้า ไอ้เลว เหมยเหมย เจ้ากล้าทำร้ายลูกสาวของข้าหรือ เจ้ากล้าทำร้ายลูกสาวของข้าหรืออะ ตี หน้าตาฉันช่างงามในช่วงขาขึ้นมันจะอยู่ไม่ได้แล้ว จะรักษาไว้ไม่ไหวแล้ว ตงห่าวเฉิน เจ้าไม่รังเกียจเด็กที่สุดหรือ จะไปเจ็บตัวเพราะเธอได้อย่างไร เอาลูกสาวของข้ากลับมา ดีเลย ถ้าอย่างนั้นเจ้ามานอนกับข้าหนึ่งคืนไหม เธอฝันไปเถอะ เธอยิ่งไม่ยินดี ฉันก็ยิ่งต้องการเธอ ฉันอยากเห็น คุณหนูต้องผู้ที่หยิ่งผยอง ถูกมองเป็นของเล่น รู้สึกยังไง พาเขาไปให้ฉัน ไป กล้ารังแกพ่อฉันแบบนี้ ฉันโกรธแล้ว อ้า เท้าของฉัน เธอนี่ช่างอ่อนแอเกินไปแล้ว อ้า ให้พวกคุณรังแกพ่อฉัน เก้าอี้ดีๆจะล้มได้ยังไง แย่แล้ว เมื่อกี้ฉันโกรธ พลังงานระเบิดออกมามากเกินไป รู้สึกเหมือนร่างกายถูกขโมยไป เธอเป็นอะไรไปเหมยเหมยเซียวซาน เซียวซาน เธอทำอะไรกับลูกสาวฉัน ฉันไม่ได้ทำอะไรสักหน่อย ถ้าเหมยเหมยมีอะไรเกิดขึ้น ฉันจะไม่ปล่อยพวกคุณไป เหมยเหมย หมอ ลูกสาวฉันเป็นยังไงบ้าง เธอเป็นพ่อได้ยังไง ลูกสาวคุณขาดสารอาหารอย่างหนัก ขาดสารอาหาร ถ้าน้ำนมไม่พอ สามารถผสมกับนมผงได้ สัดส่วนนมผงต้องถูกต้อง ถ้าไม่อย่างนั้นก็จะไม่อิ่ม ขอบคุณค่ะคุณหมอ เตรียมขวดนมที่สะอาด 2 เท่าน้ำอุณหภูมิพอเหมาะลงไป จากนั้นให้เติมนมผง สามารถใช้ช้อนนมที่มีให้ ตักนมผงให้พอเหมาะ ทุกประโยคต้องเกลี่ยให้เรียบขอบกระป๋องนะ 4หมุนจุกนมให้แน่น ปิดฝาขวด ใช้การเขย่าแบบตีไม้เพื่อให้เข้ากัน หรือเขย่าไปทางตามเข็มนาฬิกา เพื่อให้นมผงละลาย ระวังอย่าเขย่าไปมา เพราะแบบนี้จะทำให้เกิดฟอง อาจทำให้ทารกดูดอากาศเข้ามามากเกินไป เสียใจด้วยนะเสี่ยวเสี่ยว พ่อไม่ได้ดูแลเธออย่างดี เพราะว่าฉันไม่ชอบเด็ก ดังนั้นเมื่อเธอมาอย่างไม่คาดคิด รู้สึกปฏิเสธมาก ตั้งแต่นี้ไปฉันจะดูแลเธออย่างดี รู้ว่าผิดแล้วสามารถแก้ไขได้ อีกครั้งหนึ่งที่ฉันจะเป็นพ่อที่ดี รสชาตินี้คุ้นเคยจัง ฉันนึกออกแล้ว เป็นคุณยายเลี้ยงของฉัน การล้มละลายของตระกูลตงและการตายของแม่ มีความเกี่ยวข้องกับเธออย่างมาก ไม้เรียว ทำไมคุณถึงร้องไห้ หิวหรือเปล่า ไม่ใช่หรอกพ่อ มองไปทางนั้นสิ แม่เลี้ยงจอมใจร้ายของคุณ ป้าหวัง พ่อฉันตายไปแล้ว เธอไม่ไปต่างประเทศเหรอ เธอเมื่อกี้ดูแอบแฝง ไม่ได้ฉันต้องตามไปดู พ่อครับให้ฉันช่วยเร่งให้ โอ้ขอโทษ ที่นี่เป็นสถานที่หรูหรา ต้องแสดงบัตรสมาชิกเข้า ฉันมาส่งอาหารสำหรับแขกข้างใน ห้ามเข้าโดยเด็ดขาดเจ็ดให้ฉันจัดการก็พอแล้ว จะทำยังไงดีล่ะ นี่จะทำยังไงดีล่ะ มีแล้ว พี่ตรงฉันกลัวจังเลย คุณบอกว่าตำรวจจะไม่ตามหาฉันใช่ไหม ทั้งคู่ประสบอุบัติเหตุ คุณกลัวอะไร พูดแบบนี้แต่ท้ายที่สุดแล้ว คุณหวังหุยรุ่ยนี่ดีจริงๆ คุณกล้าหักหลังฉันจริงๆ หักหลัง บอกคุณความจริงสักอย่าง ฉันเคยเป็นเมียของพี่ตง เขาตั้งใจ ส่งฉันมาอยู่ข้างๆคุณ คุณ พวกคุณ คุณเคลื่อนย้ายทรัพย์สินอย่างลับๆ เซียวตงร่วมมือกับบริษัทหลักทรัพย์วานกุ้ย แสดงการขายชอร์ตหุ้นของตง ทำกันได้ดีจริงๆ ตอนนี้คุณรู้ช้าไปแล้ว คุณคิดว่าคุณทำได้สมบูรณ์แบบ ฉันมีหลักฐานอยู่ในมือแล้ว ตอนนี้ก็จะส่งพวกคุณเข้าคุก ไปให้พ้น กัวเซิง กัวเซิง ฉันผิดฉันรักคุณ รอที่จะอธิบายกับตำรวจเถอะ กัวเซิง ปล่อย พ่อ พ่อ โทรศัพท์อยู่ไหน ฉันจะไปโทรเรียกรถพยาบาล สวัสดีพี่ตง ฉันรู้สึกเหมือนฆ่าคนไปแล้ว มอบให้ฉันจัดการเถอะ พี่ตง เขาตายแล้วจะขับรถได้ยังไง เดี๋ยวพวกเขาจะประสบอุบัติเหตุ ตอนนั้นไม่มีใครรู้ตัว อย่ากลัว ตงห้าวเฉินคนโง่คนนั้น เขาจะไม่ไปตรวจสอบหรอก ยังไงก็ตาม ศพนี้ถูกเผาเป็นแบบนั้นแล้ว ได้เลย คุณสามารถเข้าไปได้ กรุณา ที่นี่ที่นี่ ป้าเหวินพ่อฉันเพิ่งผ่านไป7 วัน คุณตั้งใจจะรีบร้อนขนาดนี้เลยเหรอ หาแฟนแล้วเหรอ ไม่ใช่ไม่ใช่ สองคนนี้คุณต้องรู้จักกันมาแล้ว แอบทำความรู้จักกัน พ่อของฉันเฟลเมนคิดได้สักที ไม่ผิดคุณรู้แล้วจะทำยังไงต่อ โหดร้าย ไร้ยางอาย ตงกัวเซิงสุดยอดความล้มเหลว ไม่ใช่เพราะเชื่อในเราสองคน แต่เป็นเพราะมีลูกชายอย่างคุณ ฉันแหวก ไป ฮ่าฮ่าฮ่าตงกัวเซิงสุดยอดความล้มเหลว ไม่ใช่เพราะเชื่อในเราสองคน แต่เป็นเพราะมีลูกชายอย่างคุณ คุณเป็นอะไรไป น้องเขย คุณบอกว่าฉันไม่มีคุณค่าอะไรเลยหรือ แน่นอนว่าไม่ใช่ คุณยังมีความเข้าใจในตัวเองอยู่บ้าง ลุง คุณเข้าใจวิธีปลอบคน ฉันไม่เข้าใจจริงๆ พี่สาวฉันชอบคุณตรงไหน พี่สาวฉันพูดแล้ว คุณฉลาดมาก ที่ได้มาจากโรงเรียน เป็นทุนการศึกษาเต็มจำนวน แค่เพราะตอนที่เริ่มธุรกิจครั้งที่แล้ว ล้มเหลวแล้ว ทำให้ความมั่นใจของคุณลดลง ดังนั้นในช่วงนี้ ทุกอย่างก็เลยหย่อนยาน ฉันไม่อยากกลับไปสืบทอดธุรกิจของครอบครัว อยากจะพิสูจน์ให้พ่อเห็น ความสามารถของตัวเอง ผลลัพธ์ก็คือรีบเกินไปจนพลาด ฮึม ตอนนี้ดีแล้ว ไม่ได้สืบทอดธุรกิจแล้ว ยังทำให้เหมียนเหมียนลำบากด้วย ตกอยู่ในความลำบากด้วยกัน ไม่เป็นไรมีฉันอยู่ ทุกอย่างจะดีขึ้นเอง งั้นทำไมคุณไม่รีบฟื้นตัวซัก แก้แค้นให้พี่สาวฉัน แก้แค้นหมายความว่าไง ฉันได้ตรวจสอบอุบัติเหตุครั้งนั้นแล้ว พบว่าที่เบรกและคันเร่งของรถแทบไม่มีรอยเท้าเลย งั้นหมายความว่าอุบัติเหตุครั้งนี้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ เมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมาไปเยอรมนีตรวจสอบข้อมูลหลังบ้านของรถคันนั้น สามารถยืนยันได้ เป็นการควบคุมโดยมนุษย์ รถคันนั้นถูกดัดแปลง สามารถใช้ซอฟต์แวร์ชนิดหนึ่งทำการควบคุมจากระยะไกล สร้างภาพลวงตาว่าตนทำรถเสียหาย ฉันว่าที่อุบัติเหตุครั้งนั้นทำให้คนถูกเผาจนจำหน้าไม่ได้ ต้องเป็นเสี่ยวตงกับหวังหุยหรูที่อยู่เบื้องหลัง ตอนนี้แค่จากจุดนี้ก็ยังไม่สามารถตัดสินความผิดของพวกเขาได้ ต้องหาเพิ่มเติมหลักฐานมากกว่านี้ อย่าเพิ่งทำให้พวกเขาตกใจ ให้คุณไปสอบสวนอย่างเงียบๆ ฉันมีแผนการอื่น คุณอยากทำยังไง เสี่ยวตงและหวังหุยหรู โอนย้ายทรัพย์สินของตง ขายชอตหุ้นตง ฉันจะต้องชำระแค้นนี้ 227 28 29 5 วันต่อมา เสี่ยวตงจะเข้าร่วมการแข่งขันการเงิน นี่คือโอกาสที่ดี คุณต้องเข้าร่วมการแข่งขันการเงินแบบนี้ ต้องมีเงินทุนอย่างน้อย1 ล้าน และต้องมีความรู้ทางการเงินที่แข็งแกร่งมาก ความรู้ทางการเงิน ถึงแม้ว่าคุณจะเรียนการเงิน แต่ฉันไม่สามารถปล่อยตัวเองให้ลอยไปลอยมาได้อีก ต้องพยายามสู้ให้เต็มที่ ลุงคุณลืมว่ามีฉันอยู่หรือเปล่า เหียนเหียนคุณก็อยากไปด้วยเหรอ ดี งั้นเราไปด้วยกันเถอะ ช่วงเวลานี้ให้ฉันดูแลเด็กเถอะ คุณลองทบทวนให้ดีอีกครั้ง สัดส่วนการถือหุ้น เตรียมการเป็นอย่างไรบ้าง สิ่งเหล่านี้ฉันเข้าใจหมดแล้ว ไม่แปลกเลยที่พี่สาวของฉันบอกว่าคุณมีสติปัญญาสูง ใช้เวลาแค่4 วันก็เข้าใจได้มากขนาดนี้ ลองดูก่อน จะสามารถทำเงินได้ถึง1 ล้านไหม โชคดีตัวน้อย น้องเขยสำเร็จแล้ว หุ้นที่ฉันลงทุนเมื่อวานนี้ ขึ้นอย่างมาก ทำเงินได้1,050,000